ความสัมพันธ์ที่เกิดจากโรคต่างๆนะครับ เกี่ยวกับพฤติกรรมการกินอยู่ของคนนะครับ โดยวิดีโอนี้จะฉายให้เห็นถึงภาพของลำไส้นะครับของผู้ป่วยที่อยู่ในสภาพทั้งที่ดีและไม่ดีนะครับ เกี่ยวโยงกับโรคเกี่ยวกับโรคลำไส้และโรคอื่นๆ โดยคุณหมอเน้นนะครับว่าถึงความสำคัญของชีวิตในประจำวันนะครับ นิสัยการกินนะครับมีผลอย่างมากนะครับ ต่อการมีอายุที่ยืนนะครับ และการรักษาสุขภาพขั้นพื้นฐาน ต่อไปนี้ครับนี่คือผู้หญิงอายุ สี่สิบห้า ปีนะครับ ลำไส้ของเธอนิ่มนะครับ เป่าให้ขยายตัวง่าย รูปร่างทรงกลมดีนะครับ ไม่มีอุจจาระตกค้างใดๆนะครับ ตัวอย่างต่อมานะครับ ผู้หญิงอายุ เจ็ดสิบห้า ปีเป็นมังสวิรัตินะครับผม จะสังเกตเห็นว่ามีอุจจาระตกค้างตามลำไส้บ้างนะครับผม ตัวอย่างต่อมานะครับ ผู้หญิงญี่ปุ่นอายุ สามสิบแปด ปีนะครับ เธอป่วยเป็นโรคท้องผูกเรื้อรังนะครับ เป็นเวลามาหลายปีนะครับ การกินอาหารของเธอเป็นแบบชาวตะวันตกนะครับ ซึ่งมีทั้งขนมปังขาว โยเกิร์ต เนยแข็ง ผลไม้และเค้กวันละครั้ง กินกาแฟหรือชา สามถึงสี่ ถ้วยต่อวันนะครับ แต่ที่สำคัญคือกินน้ำเปล่าไม่เพียงพอนะครับผม ทำให้เกิด อุจจาระตกค้างมากนะครับ โดยเธอต้องกินยาถ่าย ยาระบายทุกวันนะครับ ทั้งแบบแผนปัจจุบันและแบบแผนสมุนไพร เป็นเวลามานานหลายปีนะครับ โดยลำไส้บางส่วนมีการเปลี่ยนสีและมีการกระตุกนะครับ และนี่คือคนไข้ คนเดิมนะครับผม สาม เดือนหลังจากทำการ DETOX นะครับ จะสังเกตได้เห็นได้ว่านะครับ อุจจาระที่เคยตกค้างนั้นได้หายไปมากนะครับ ตัวอย่างต่อมานะครับผมเป็นผู้หญิงอายุ สี่สิบห้า ปีนะครับ เธอเพิ่งได้รับการผ่าตัดเนื้อร้ายออกไปนะครับ เป็นมะเร็ง เต้านมนะครับผม มีอุจจาระตกค้างอย่างมากนะครับ และนี่คือ สาม เดือนถัดมาหลังจากที่เธอได้ทำ DETOX นะครับ ต่อมาเป็นคนไข้ชายอายุ ห้าสิบสอง ปีนะครับ ผู้ป่วยรายนี้เป็นมะเร็งต่อมลูกหมากนะครับ มีความดันโลหิตสูง คอเลสเตอรอลสูงนะครับ อาหารที่กินประกอบไปด้วยโปรตีนสูง เนื้อแดง นมเนยทุกวันนะครับ ที่เห็นอยู่นี่คือลำไส้ของเขานะครับ มีบางจุดที่แคบและมีถุงตามผนังลำไส้ มีอุจจาระตกค้างในแต่ละท่อนของลำไส้ นี่คือผู้ป่วยรายเดียวกันหลังจาก สาม เดือนนะครับ จะเห็นได้ว่าลำไส้ของเขานะครับ มีสุขภาพที่ดีมากขึ้นนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีถุงในลำไส้อยู่นะครับ ผู้ป่วยรายต่อมานะครับเป็นลำไส้ของผู้หญิงอายุ หกสิบห้า ปีนะครับที่มีท้องผูกและผ่าตัดมะเร็งเต้านมนะครับ โดยอุจจาระตกค้างมีจำนวนมากเลยนะครับ ในลำไส้หลายแห่งนะครับ จะมีพังผืดและก็มีเมือกอยู่เกาะอยู่มากนะครับนี่คือคนไข้คนเดียวกันหลังจากการบำบัด DETOX นะครับสามเดือน ซึ่งเปลี่ยนไปเห็นได้ชัดเลยนะครับ ต่อมานะครับคนไข้รายนี้นะครับผมดื่มไวน์มากนะครับผมและทานโปรตีนจากเนื้อสัตว์มากรวมทั้งชีสนะครับผม นี่คือสามเดือนถัดมาหลังจาก การบำบัดนะครับลำไส้สะอาดขึ้นมากเลยนะครับอาการของเขาก็ดีขึ้นทุกวันนะครับ และวิดีโอทั้งหมดนี้ครับสรุปให้เห็นว่าโรคจากวิถีการใช้ชีวิตเช่นโรคเบาหวานนะครับโรคอ้วนนะครับความดันสูงโรคหัวใจนะครับและโรคมะเร็งต่างๆเหล่านี้สัมพันธ์โดยตรงกับการรับประทานอาหารนะครับถ้าคุณทานอาหารอย่างเหมาะสม ดื่มน้ำที่ดีนะครับผมจะป้องกันคุณจากโรคท้องผูกและโรคภัยไข้เจ็บได้อย่างมากนะครับ อุจจาระไม่มีตกค้างนะครับผม และของเสียจะไม่ถูกสะสมในลำไส้นะครับ